เราต้องสู้เขานิดนึงนะ
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ วิวเบญญาภานะคะ รับบทเป็นยาดาในซีรีส์เรื่องแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ Sweet Tooth Good Dentist ค่ะ
เออ เล่น เล่นซีรีส์คู่กับเพื่อนคู่บุญอีกแล้วเขาเรียกเป็นคู่บุญได้ไหมตอนนี้
ฟังนะ
ฟังนะ
เจอพี่ปูนคนเดียวไม่พอ
เออ
เจอพี่มาเข้าไปอีก
อืม
แล้วไม่พอ
ไม่พอ
โอม พี่ดูแต่ละคนสิ
แต่ละคนคือ คู่บุญเราทั้งนั้น
สุดๆแล้วหนูจะไปพูดอะไรทันเขา
สุดๆเออ เขามีไหมเขามี train skill ในการพูดให้เราพูดทัน
ไม่ train เขาต้องการให้หนูพูดไม่ทัน
อืม
ทุกคนรวมตัวมาก
อืมแสดงว่าวุ่นวายนะดูในกอง
มาก
ยิ่งกว่าบาทพระ
คือพูดจนเหนื่อยอ่ะ เหนื่อย พอเหนื่อยก็ไปนอน พอนอนก็ขึ้นมาพูดอีก
มีแต่คนพูดมีคนฟังไหมคะ
ไม่มี
หนู
ไม่มีคนฟัง
หนูก็ไม่ฟัง
ทุกคนพูดอย่างเดียว ไม่มีใครฟังใคร
เออเอาความสนุกของวิวในการเล่นเรื่องนี้คืออะไร
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่
อืม
เป็นอะไรใหม่ๆ เป็นอะไรหลายๆอย่างที่หนูยังไม่เคยทำ ทั้งหมอฟัน อ๋อ แล้วก็เรื่องนี้มีไปถ่ายที่ต่างจังหวัด แล้วซีนที่ต่างจังหวัดนั่นแหละ คืออะไรใหม่ๆที่หนูไม่เคยทำ
หรอไม่เคยมันใหม่ด้วยความแบบไม่เคยไปถ่ายต่างจังหวัดหรือว่าแบบใหม่บทบาท
คือหนูกลัวสิ่งหนึ่งแต่หนูต้องมาอยู่ในสิ่งนั้น
อืม อ่า โอเคต้องเดา เป็นสัตว์ไหมคะ
เป็นสัตว์
โอ้
หนูยังนึกถึงอยู่แล้วแบบขนลุกอะ แต่ว่าหนูต้องยืนอยู่ในนั้นน่ะ
พี่ในกองเขารู้ไหมว่าเรากลัว
รู้แต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้ หมายถึงว่าคือเราไม่ได้กลัวแบบ ต้องหนีห่างอะ เราแค่อยากให้สิ่งนั้นน่ะมาโดนตัว แต่สิ่งนั้นมันก็ไม่อยู่ไม่ค่อยนิ่งไง
เออ
คือจริงๆมันไม่ใช่ความลับอะไรหรอก แค่แบบอยากให้ทุกคนแบบรอดู
รอดู
เพราะว่า คุณอาจจะไม่รู้ไงว่าหนูกลัว
อืม
เพราะว่าหนูข่มความกลัวสุดๆแต่ว่าก็ไปตามดูเบื้องหลังค่ะว่าจริงๆแล้วมันเป็นไง
อืม เออเขาเรียกว่าใช้สปิริตนักแสดงเข้าสู้
มาก
เออ
คือหายใจแบบ
อืม
หนูว่าคนดูไม่รู้ว่าหนูกลัวอะไร
อ่าเพราะเราเล่นดีมากอย่างนี้
เพราะเราข่มไว้
ถือเขาเรียกถือเป็น challenge ในการเป็นนักแสดงอย่าง
ใช่ แต่ถามว่าทำไปแล้วหายกลัวไหมก็ไม่นะ
เออ
แค่ทำ
แต่
ให้ผ่านพ้นไป
เออแต่แค่รู้สึกว่าอ่ะเราทำได้ แล้วหลังจากนี้อะไรมาคือไม่กลัวแล้วได้เล่นเรื่องนี้กลัวหน่อย
กลัวหน่อย กลัวบ้างอะไรบ้าง
เออ เอากับบทบาทนี้นอกจากสิ่งนี้ที่แบบว่าท้าทายมากๆแล้ว มีอะไรอีกไหม
เป็นการที่ต้องตั้งสติเวลาแบบจับเครื่องมือหมอ เพราะว่า พอเป็น นักเรียนทันตะที่แบบอยู่ปีสูงๆแล้วเพราะฉะนั้นความแม่นยำในการจับอุปกรณ์หรือว่าทำคนไข้มันต้องแบบแม่นนิดนึงซึ่งเราก็ไม่อยากถ่ายทอดสิ่งนี้ออกไปแบบผิดๆก็เลยแบบจะมีการมีหมอฟันจริงๆมาควบคุมในการถ่ายทำด้วย แล้วมันก็ต้องตั้งสตินิดนึงเพราะว่าจากบทที่เราต้องจำ ยาวๆแล้วเรายังต้องจำขั้นตอน ในการจับอุปกรณ์หรือถอดอุปกรณ์
สองสามสี่ห้าต้องเริ่มจากอะไร
ใช่ ใช่ ถุงมือหมวกแมสอะไรเงี้ย ห้ามใส่เครื่องประดับหรือว่า ถังขยะอยู่ตรงนี้ปุ่มกดน้ำปุ่มกดปรับเบาะอะไรเงี้ยใช่เยอะไปหมดเลยค่ะ
เสร็จแล้วรู้สึกอยากเป็นเลยทันตแพทย์เนี่ย
ดีนะที่ไม่เรียนตั้งแต่แรก
ดีที่รู้ตัวว่าไม่ใช่เรา
คือเห็นพี่ตูนเรียนก็ไม่ไหวละ
เออ อะไรหลังจากนี้แบบปีนี้มีอะไรยังไงให้ติดตามบ้างสำหรับ
ตอนนี้นี่ไงมี Art On อยู่นะคะ
อ่าอ่ะ
แล้วจากอาร์ตก็จะเป็นเรื่องนี้เลยที่มีให้ติดตามแล้วก็แน่นอนมันจะมีอะไรอีกหลายๆอย่าง อยู่แล้ว
อืม ใช่ช่วงนี้เจอมิมเขาก็จะพูดถึงวิวมิมตลอดเลยอ่ะ
ถูกเพราะว่าเราคือเมื่อวานอุ๊ย เมื่อวานเราก็เจอกันแต่ก็ไม่รู้นี่ว่าทำอะไร
เจอกันเฉยๆชวนเขาไปทำคอนเทนต์อีกหรือเปล่า
เจอกันเฉยๆจะมีแน่ๆค่ะก็จะทำกันเรื่อยๆ
อืม
เพราะถ้าไม่มีงานให้เราได้เจอเราก็จะนัดกันเองให้เราได้เจอกัน
เออมีการไปเช็ค feedback ไหมของแบบความแบบวิวมิ้นจากแบบว่าเออวิวมิ้มจากอาร์อะไรอย่างเงี้ย
จะไม่ค่อยได้เข้าไปเช็คแต่ว่าจะเห็นเองโดยไม่ได้ไปเช็คก็เลยจะยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่เพราะแบบเฮ้ยมันมาแบบ
มัน mass แบบขึ้น feed
มันแมสขึ้นมาหาเราเลยนะก็เลยแบบว่ารู้สึกดีใจที่คนแบบว่าตอบรับแล้วก็รอคอยผลงานซึ่งหนูกับมิมมาตั้งใจมากๆอยู่แล้วที่อยากทำให้มันออกมาดีที่สุดแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่า support เราทั้งสองคน
อยากรู้ว่าสิ่งที่มันผุดขึ้นมาใน feed เราอะคืออะไรที่เรารู้สึกว่าแบบ
ส่วนมากจะเป็นอะไรขำๆ เช่น ไปไหนด้วยกันหรือเปล่า ทำไม
เขาจับผิดเราอย่างเงี้ยหรอ
ใช่แบบคอยจับผิดคอยตามติด หรือว่าเรา วันนี้เราแต่งหน้าก็มีคนเขียนเฮ้ยทำอะไรทำไมแต่งหน้า แค่แต่งหน้าอะพี่
เออ
ใช่ทำไมแต่งหน้าเพราะฉะนั้นเวลาถ่ายอะไรเดี๋ยวนี้ก็คือแบบต้องซูมใกล้ที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวโดนปรับค่ะอย่าเดากันถูกเยอะนะคะเดี๋ยวโดนปรับ
เออแสดงว่าเราก็ไปทำอะไรด้วยกันบ่อยด้วยถูกไหม
ใช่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 
เดี๋ยวนี้ชวนไปทำอะไรบ้าง
คือน้องจะเป็นคน น้องจะชอบถ่ายรูป
อืม
เราจริงๆเราก็ชอบถ่ายรูปคือถ้ามีเวลาตรงกันอ๋อแล้วหนูเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรจะมีพี่ๆช่างภาพที่รู้จักเยอะ
พี่เห็นบ่อยมากคอนเทนต์อ่ะผมชวนดาราคนนี้ไปถ่ายรูปพี่เห็นบ่อยมาก
จะมี <laughs> อุ๊ย นั่นแหละจะมีแบบพี่ๆช่างภาพที่หนูรู้จักเยอะซึ่งแบบว่าน้องเขาก็ชอบถ่ายรูปน้องเขาจะมาบอกว่าแบบเขาอยากไปถ่ายรูปกับพี่คนนี้อะไรเงี้ยหนูก็จะบอกให้เพราะว่าถ้าหนูไม่ว่างไปกับน้องหนูก็จะหาทางใดก็ได้ให้น้องได้ไปถ่ายรูป
อ่า
<laughs> ใช่
เป็นแบบว่าคู่นักถ่ายรูป
ใช่ค่ะ อ๋อแล้วก็ออกกำลังกายใจเย็นๆนะคะจะพยายามลุกขึ้นไปออกกำลังกายแล้วก็ชวนน้องไปด้วย
เออ เวลาอยู่ด้วยกันอ่ะเรารู้สึกว่าเคมีเข้ากันของแบบวิวมิ้มคืออะไร
น้องจะเป็นคน introvert กว่าหนูอีก
อืม
เฮ้ยทุกคนอาจจะไม่เชื่อนะว่าหนูเป็นคน introvert
อ่า
เอาจริงๆบางทีหนูก็ไม่เชื่อตัวเองเพราะบางทีหนูก็อยากพูดบางทีหนูก็ไม่อยากพูด หนูก็ไม่รู้ว่าหนูเป็น introvert หรือเปล่าแต่ว่าน้องเป็นคน introvert จริงๆก็คือแบบน้องจะมีความเงียบแต่หมายถึงว่าถ้าเราไปคุยหรือว่ามีใครไปคุยกับน้องน้องก็คุยได้ปกตินะคะแต่ว่า น้องจะเงียบกว่าหนูอะน้องจะเงียบกว่าหนูนิดนึงซึ่งความพอดีมันก็คือ ตอนที่หนูอยากพูดน้องเงียบตอนที่น้องพูดหนูเงียบไงมันก็เลยแบบมันคือความ balance กันในบางทีที่แบบคือเรารับรู้ energy ของอีกคนหนึ่งได้ว่าตอนนั้นเขาอยากที่จะแบบพูดไหมพูดรู้เรื่องไหมพร้อมที่จะพูดตอนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ช่วงนี้เขาขายแบบความเป็นตลกนะ
มิมเหรอมิม มันคือเสน่ห์บางอย่างไงคือจริงๆจริงๆน้องอาจจะไม่ได้ตั้งใจให้ตลกแต่ว่ามันตลกออกมาอย่างธรรมชาติ เพราะจริงๆคู่เราขายสวยค่ะ
พูดเองด้วยก็สวยจริง
โอ๊ย
อืมแต่อย่างเราเองเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ค่ะเวลาอยู่ด้วยกันเงี้ยผลัดเราผลัดกันเป็นแบบเป็นฝ่ายแบบอะไรใคร take care หรืออะไรยังไงกันวะ หรือว่าเราก็เป็นแบบ
ผัดกัน จะไม่ค่อยแบบมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำจะเป็นแบบว่าผัดกันสมมติเรื่องนี้มันใกล้มือหนูมากกว่าหนูก็ทำเรื่องนี้ใกล้มือน้องอ่ะน้องก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันคือความสนุกเหมือนเจอคู่ที่ถูกต้องไหม
ถูกต้องมาก
อืมติ๊กถูกทุกข้อเลยเหรอ
ตั้งแต่ยังไม่ได้ร่วมงานเลยนะแค่แบบผู้กำกับบอกว่าคนนี้อย่างงี้
ก็คือตอนนี้คือมีความสบายใจละหนึ่ง
ใช่
อนาคตอะไรยังไงด้วยกัน
นี่ไง Girl Rules ทุกคนทุกคนต้องรอดูอยู่แน่เลยซึ่ง ก็รอไปก่อนอาจจะรอนานหน่อยแต่จะไม่ทำให้ผิดหวัง
อืม
เป็น cast ที่แบบอลังการงานสร้างหนูแบบ ตื่นเต้นรอคอยไม่ไหวที่จะแบบได้ร่วมงานกับพี่ๆทั้งหลาย
มันแซ่บอีก
สุดๆขอให้มันแซ่บๆเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าหนูว่ามันน่าสนุกดี
งั้นแสดงว่าคู่เราเนี่ยมันจะไม่ได้เจอกันใน part แบบกุ๊กกิ๊กแบบน่ารักบ้างเลยนะเราคู่เราอะเพราะว่าในแอปเขาแบบว่าค่อนข้าง
คือถ้าใน อ๋อใช่
อืม
จริงๆใน Girl Rules อ่ะ คู่หนูจากในตัวอย่างอ่ะที่ออกไปคู่หนูจะเป็นคู่ที่เบาสุดหมายถึงว่ายังไม่ได้ไปแบบ กะใครกับคู่อื่น ซึ่งบทมันยังเขียนไม่เสร็จเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง แต่หนูว่ามันมีความน่ารักอยู่แล้วแหละเพราะว่าก็ มันแค่คนมันอยู่ด้วยกันความน่ารักออกแล้ว ในทุกๆคู่
โอเคเอาฝากหน่อยนะมีอะไรอยากฝากถึงมิ้นไหมคะหรือว่าไม่ต้องฝากเพราะเจอกันทุกวันอยู่แล้ว
ใช่คือเจอกันบ่อยอยู่แล้ว ก็เจอกันบ่อย
เนี่ยรู้ได้ยังไงสองคนจับจ้องได้ไงเราอะ เนี่ยเราความขิงใครเขา
แต่ว่าไม่รู้หรอกค่ะ
รอ
เพราะว่าน้องก็เป็นคนไม่ค่อยลงหนูก็เป็นคนไม่ค่อยลงเพราะฉะนั้นคุณจะไม่มีวันได้รู้แน่
เออท้าทายว่ะท้าทายเขานะเราอะ
โดดหลุดแน่เลยอะคือบางทีก็แอบหลุด แต่ว่าอย่าเดาถูกบ่อยคือสมมติว่าคุณรู้อะ
อ่ะ ให้เก็บไว้
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวโดนปรับ
โอเคงั้นฝากผลงานหน่อยให้แฟนรอติดตาม
ก็ฝากติดตามเรื่องนี้ด้วยนะคะแฟนที่ทำให้ส่วนใหญ่แนะนำ Sweet Tooth Good Dentist ค่ะคุณหมอยาดาและผองเพื่อน แค่นี้